ข่าวดีสำหรับแฟนผีแดงก่อนเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ Manchester United ได้สองแข้งสำคัญกลับมาแล้วครับ อามัด เดียโล ปีกจอมพลิ้ว และไทเรล มาเลเซีย แบ็กซ้ายความเร็วสูง กลับมาลงซ้อมกับทีมชุดใหญ่ ที่ยูไนเต็ดกำลังจะเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของซันเดอร์แลนด์ในวันเสาร์ที่ สี่ ตุลาคมนี้ การได้สองตัวหลักกลับมาก็ถือเป็นข่าวดีมากสำหรับรูเบน อาโมริมที่สถานการณ์กำลังย่ำแย่นะครับ และกำลังมองหาการปรับสมดุลในเกมรุกและเกมรับ ขณะที่ลิซานโด มาร์ติเนส และนุแชร์ มัสลาอุยยังคงต้องพักต่อไป แฟนผีคิดเห็นยังไงกันครับ การกลับมาของอามัดกับมาเลเซีย จะเป็นจุดเปลี่ยนให้ทีมของอาโมริมได้หรือเปล่า แฟนผีแดงก็มาตามลุ้นกันนะครับว่าผลวันเสาร์นี้จะเป็นยังไง และสถานการณ์ของอาโมริมจะอยู่หรือจะไป นี่คือทั้งหมดกับบอลเดี่ยวรู้เรื่อง กดติดตามไว้เลยอัปเดตข่าวบอลไวทันใจทุกวันครับ